สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวชุดสักลายปากกานะคะ เป็นของค่าย Poseidon นะคะ เพื่อนๆ ใครที่อยากจะได้นะคะ ทักข้อความหาแอดมินได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปากกาตัวใหม่นะคะ ของค่าย Poseidon นะคะ หม้อแปลงตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ความจุของแบตเตอรี่นะคะ มีแบตเตอรี่สำรองไว้ให้ด้วยนะคะ มีขายด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ Poseidon นะคะเป็นเพนปากกากริดนะคะ เป็นอ่าตัวที่มาใหม่นะคะ ใครที่อยากจะได้ทักข้อความได้เลยนะคะ การทำงานก็เหมือนกับปากกาทั่วไปนะคะ วิธีการใส่เข็มก็ง่ายๆนะคะ หาล็อกให้เจอหมุนไปทางซ้าย แล้วก็ใส่เข็มแล้วก็บิดเข็มให้แน่นพอตึงๆนะคะ วันนี้จะมารีวิวในชุด สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะว่าในชุดนี้ได้อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ชุดนี้นะคะจะได้เป็นปากกาตัวนี้นะคะ ลองฟังเสียงนะคะ เสียงของเขาจะเบานะคะ ตัวเครื่องจะแน่นนะคะ เข็มเดินปกตินะคะ ตัวปรับความเร็วแล้วก็ลดความเร็วก็ปุ่มบวกกับปุ่มลบแค่นั้นนะคะ เวลาเราจะหยุดเราก็แค่กดปุ่มหยุดประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะให้สายตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะคะ Type C นะคะ ตัวนี้ไปด้วยนะคะ แต่ว่าหัวชาร์จเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าไปหาเอาเองนะคะ ก็จะมีแผ่นรองสักเข็มเดินเส้น สิบ เล่ม ลงเงา สิบ เล่มนะคะ จัดเต็มให้นะคะ ชุดนี้ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง จะมีเป็นขวดปั๊มโฟมนะคะ น้ำยาทำความสะอาด น้ำยาลอกลาย แล้วก็สีดำหัดสักนะคะ สีหัดสัก ใครที่จะเปลี่ยนเป็นสีแท้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็จะมีจุกใส่สี สองไซส์ให้นะคะ ไซส์ S แล้วก็ไซส์ M นะคะ ถุงมือ แล้วก็ปากกาเขียนผิวนะคะ วิตามินทาหลังสักเอาไว้ทาหลังสักนะคะ ก่อนอาบน้ำประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งนะคะ สบู่จะได้ไม่ไหลเข้าแผล ผ้าพันกระบอกจับวัสลีนนะคะ ริสแบนด์ กระเป๋านะคะ กระเป๋าพกพาเวลาเราจะออกไปใช้งานข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีหนังเทียมก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีอ่าตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษลอกลาย สี่แผ่นนะคะ แล้วก็เป็นอ่าสติกเกอร์นะคะ แทททูให้ไปด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้ชุดนี้นะคะ ครบชุดพร้อมสักนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ใครสนใจทักข้อความหาแอดมินได้เลยนะคะ ชุดนี้จัดให้สำหรับคนที่อยากได้ครบเซตไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม แล้วก็ใครที่อยากจะได้สีแท้นะคะ ตัวนี้เป็นสีหัดสัก เปลี่ยนเป็นสีแท้ได้สี่สีนะคะ ดำแดงน้ำเงินนะคะ ใครที่อยากจะได้ ดำแดงน้ำเงิน ทักข้อความหาแอดมินได้เลยนะคะ